รถนี่
แต่งครับฉลองพระราชทาน
นี่นะคะใคร นี่
ฉลองขบวนพระราชทานนะครับ
อันนี้คือกลุ่มบุคคลผู้มีฝีมือไอ้ แล้วของเขามีการแบบว่าชาติฉลองรถแต่งงานอะไรได้ด้วยใช่ไหมคะ
แต่รถแต่งงานต้องเป็นสีชมพู
เออ เหรอคะค่ะยังไงครูออน
อ่อนนะนะ
เออค่ะเออ
ขอคุณเลยเห็นได้ไหมฮันนีมูน
โอเคค่ะ อะไรเดี๋ยวจะให้ครูเขาว่าเดี๋ยวรอครูออนก่อนนะคะ
ต้องให้เกียรติรุ่นพี่นะคะ
อันนี้ผู้มีฝีมือค่ะอันนี้ดอกสีขาว
ฮะ ตามก็ยังคิด
ยังคิดเลย
และเครียดด้วย
ยังยังยังตายอย่างอีก
ใครมาชวนให้วาดหนีพี่จะแถมข้าวให้
โอ้ขอบคุณเลยค่ะพี่งั้นเอาข้าวมาก่อนเลยค่ะ
เมื่อเมื่อวันก่อนคราวหน้าจะทานส้มตำก็บอกก่อนจะสองชั่วโมงนะที่รัก
โอเคค่ะ
พี่พี่แจม
ไม่ทัน
นี่ถ้าคนเสื้อส้มเขาไม่ว่างนี่คนเสื้อม่วงคงไม่ได้มานะคะ
อืมไม่มี
อันนี้ของอ่า
แล้วทีเวลาที่เวลาที่แห้งที่มันแห้งแล้งอยู่แล้วล่ะ
ใครเป็นคนจ่ายตังค์ให้เรา